สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ธรรมาภิวัตน์ค่ะ รายการดีๆ การเผยแพร่แห่งธรรมในด้านต่างๆนะคะ วันนี้บรรยากาศอาจจะเปลี่ยนไปนะคะดิฉันอัญชลีพรกุสุมดำเนินรายการเหมือนเดิมค่ะ อาจารย์วุฒิพงษ์เพียรจริยวัฒน์นะคะ วันนี้ขอลา1วัน แต่เรื่องราวเรายังสนุกสนานในเรื่องของธรรมที่เราจะได้พูดคุยกันนะคะ พระอาจารย์พระมหาวุฒิชัยวัชรเมธีหรือว่าท่านววัชรเมธียังคงร่วมสนทนาเป็นพิธีกรประจำกับเรานะคะกราบนมัสการค่ะพระอาจารย์คะ ค่ะ วันนี้อาจารย์วุฒิพงศ์ขอลา1วันค่ะนะคะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าทำงานใหญ่อยู่ตอนนี้ก็คือ
ลากิจนะไม่ใช่ลาป่วย
ลากิจค่ะลากิจมีเรื่องใหญ่อยู่ก็คือเรื่องที่จะไปทำภูสายส่งต่างๆนะคะ แต่ว่าเรื่องใหญ่วันนี้ก็ยังอยากจะชวนคุยพระอาจารย์นะคะเรื่องของธรรมะมองเห็นสภาพบ้านเมืองนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะอธิบายได้ด้วยธรรมหลายๆด้าน บางทีมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมีการมองวิเคราะห์และหลายๆอย่างเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าธรรมะไม่สามารถอธิบายได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆแล้วมันเป็นยังไงพระอาจารย์คะ
อาตมาคิดว่าธรรมะเนี่ยอธิบายได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราเข้าใจว่าอะไรคือธรรมะ
ค่ะ
ที่เราคิดว่ามันอธิบายได้ไม่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าบางทีเราก็ยังสับสนในเรื่องของธรรมะ
ค่ะ
อย่างเช่นล่าสุดนี้ก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งออกมาพูดว่า เรื่องการร่างรัฐธรรมนูญนี้เป็นเรื่องของชาวโลก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพระหรือชาวพุทธไม่ควรจะยุ่ง
อุ้ย
มีพูดขนาดนี้เลยนะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นกรรมาธิการร่างแล้วเป็นผู้ใหญ่ด้วย อาตมาอ่านแล้วก็รู้สึกว่าแหมนี่มันกำลังแยกรัฐแยกศาสนา ก็ที่ประเทศของเรายิ่งทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเราแยกศาสนาไว้ด้านหนึ่ง
ค่ะ
รัฐาไว้ด้านหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าฐานคิดอย่างนี้ยังดำรงอยู่ในสังคมไทยก็จะแยกนาน
อือฮึ
คือลำพังชาวบ้านดูแลกันเองเนี่ยก็ดูแลแบบคนมีกิเลสนะ ถ้าไม่มีธรรมะเข้ามาเป็นส่วนผสมเดี๋ยวก็พังเหมือนเดิม
กิเลสกับสัญชาตญาณก็จะต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็อันเดียวกัน สัญชาตญาณเนี่ยก็คือกิเลสที่ยังไม่ได้ถูกกระตุ้นเรา
ค่ะ
พอมันถูกกระตุ้นเรามากๆตัวสัญชาตญาณมันก็เป็นกิเลส
ค่ะ
และทุกวันนี้กิเลสเต็มสังคมไทยเลยมีเยอะแยะมากมาย
อือฮึ
หลายๆเรื่องแต่ไปเรื่องไหนก็รู้สึกว่า จะมีสัดส่วนของการขาดธรรมะอยู่ตรงนั้นแทบทั้งหมด
ค่ะและถ้าหากว่าเอาธรรมะเข้ามา อย่างบางทีตัวดิฉันเองมองว่าธรรมะไม่สามารถอธิบายทุกอย่างแสดงว่าไม่ได้เอาธรรมะมาใช้อย่างครบชุดแล้วก็ไม่เข้าใจธรรมะอย่างจริงจังในการที่จะแก้ปัญหานั้น
เรือนอันนั้นแน่นอนที่สุด
ค่ะ
คือธรรมะเนี่ยท่านดีของท่านอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่เวลาที่เราจะประยุกต์ใช้เนี่ยปัญหาเกิดขึ้นเพราะเราไม่รู้จักธรรมะอย่างครบชุด
ค่ะพระอาจารย์ลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะว่าที่สังคมไทยขาดธรรมะที่ควรจะมากันเป็นชุดแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาอยู่เนี่ยมีธรรมะข้อไหนบ้างที่มักจะขาดตัวตามอะคะ
แต่มาอยากจะยกตัวอย่างอย่างนี้ว่าเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมนะท่านจะแสดงเป็นชุดเคยได้ยินไหม
ค่ะ
เช่น อิทธิบาทตามด้วยสี่เห็นไหม
อิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่สัพพุริสธรรม
ค่ะ
7มรรค8จักรวรรดิวัตร12มงคล
ค่ะ
38โลกุตตรธรรม9สังเกตไหมว่าตัวเลขเหล่านี้จะตามมาตลอดเลย
ค่ะ
ทำไมตัวเลขเหล่านี้ตามมาเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเวลาตรัสจะตรัสเป็นชุด
มีที่มาไหมคะว่าทำไมต้องเป็นชุดนะคะ
เป็นชุดนี่คือธรรมะแต่ละข้อนี่มันเหมือนยา เรากินยาเนี่ยต้องกินให้ครบชุดตามที่หมอจัด กินไม่ครบชุดน้อยไปโรคไม่หาย มากไปแสลงต่อโรคอย่างพาราเซตามอลเนี่ย หมอให้กิน2 เม็ดใช่ไหมเรากินกำมือหนึ่งเดี๋ยวก็เรียบร้อยเลย
ค่ะ กิน2 เม็ดทุก4 ชั่วโมง
ถ้าเกินมนุษย์มนาเกินตามที่หมอสั่งอย่างเงี้ย แทนที่จะรักษาโรคเป็นยังไงก็ไปเพิ่มโรคอีก
ค่ะ
ธรรมะก็เช่นเดียวกันนะเราปฏิบัติธรรมะไม่ครบชุดก็อันตราย ปฏิบัติเกินจากชุดที่ท่านจัดไว้ให้ก็อันตรายอีก
พระอาจารย์อธิบายหน่อยว่าอย่างเช่นอิทธิบาทสี่เนี่ย ถ้าเราปฏิบัติไม่ครบชุดผลจะเป็นอะไรคะ
เช่นเรามีฉันทะตัวเดียวใช่ไหมคือความรัก
รักอย่างเดียว
เช่นมีใครสักคนหนึ่งดูคุณโยมอัญชลีพรแล้วอยากเป็นนักข่าวมืออาชีพอย่างนี้บ้างจังเนี่ยมีอุดมคติมีความกล้าหาญทางจริยธรรม
ค่ะ
มีแต่ความรักอยู่ที่บ้านแต่ไม่เคยเรียนนิเทศศาสตร์ไม่เคยเรียนสื่อมวลชนหนังสือก็ไม่อยากอ่านสังคมก็ไม่อยากติดตามคุณจะเป็นนักข่าวได้ไหมชีวิตเนี้ย
ไม่มีวิริยะก็คือความพยายาม
ความพยายามไม่มาจิตตะคือความ
ค่ะ ใส่ใจ
ใส่ใจก็ไม่มาแล้ววิมังสาปัญญามันจะเกิดมันก็ไม่เกิดมีแต่ความรักอย่างเดียวก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ฉันทะเนี่ยจะกระโดดตามมาด้วยวิมังสาไม่มีทางเด็ดขาด
ไม่ได้ตามหลักเนี่ยเวลาเรารักอะไรเนี่ย
ค่ะ
พอเรารักปุ๊บความเพียรมันจะตามมา คือพอมีฉันทะปุ๊บวิริยะจะเกิดแต่ก็มีคนบางประเภทที่มีแต่ฉันทะ
ค่ะ อยากเป็นอยากเป็น
เช่ น
<laughs> อย่างเงี้ย
อยากเป็นตลอดเลยอยากเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยสูง150เอง ใช่ไหมแต่ก็ยังอยากอยู่นั่นแหละไม่เปลี่ยนความฝันนะอยากอยู่นั่นแหละชาตินี้ก็ไม่ได้ เนี่ยมันไม่ครบชุดดังนั้นเนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้าจะจัดไว้ครบชุดเพราะอะไรมันมีความสัมพันธ์
ค่ะ
แล้วความสัมพันธ์ไม่ใช่ความสัมพันธ์ธรรมดาแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เอื้อต่อกันจากขั้น1ขั้น2ขั้น3ขึ้นไปถึงขั้น4ธรรมะของพระพุทธองค์นี้ท่านบอกว่าธรรมะที่ฉันสอนเนี่ยมีลำดับเหมือนขั้นบันได
ค่ะ
มันจะขึ้นไปเป็นขั้นเป็นขั้นไม่งั้นก็เหมือนทะเลที่ลาดลุ่มลึกไปตามลำดับเวลาเราไปทะเลเนี่ย
มันจะลงไปเรื่อยๆค่ะ
ตรงมันจะลงไปเรื่อยๆของมันนะมันจะไม่เสมอกันทั้งหมดแต่ทะเลนี้จะลงไปลงไปแล้วค่อยๆลึกไปธรรมะของพระพุทธองค์ก็เช่นเดียวกันแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นและแต่ละชั้นนี่จะทำหน้าที่ส่งต่อกันส่งต่อกันส่งต่อกัน
อืม
ดังนั้นเวลาเราจะปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติไม่ครบชุดสะดุดแน่นอนเช่นเรื่องศรัทธา ศรัทธานี่เป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุดในสังคมไทยตอนนี้
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าจตุคามรามเทพนี้ดังมากใช่ไหมเราก็ศรัทธามากๆพอศรัทธามากๆแทนที่ศรัทธาจะนำไปสู่ปัญญาเหมือนเดิม ศรัทธานี่ไปบรรจบที่พ่อมดหมอผี ไปบรรจบที่เงิน
ค่ะ
ไปบรรจบที่ความงมงายซึ่งอาตมาใช้คำว่าความงมงายหรืออวิชชามวลรวมประชาชาติ gross domestic ignorance อวิชชามวลรวมประชาชาติกำลังครอบงำสังคมไทย
อวิชชามวลรวมประชาชาติไม่ใช่พุทธิปัญญามวลรวมประเทศชาติ
เจริญพร
นี่มันคือกรรมสาธารณะนะพระอาจารย์คะ
ทำไม เราแน่นอนที่สุดเป็นกรรมกระทบมวลชน
ค่ะ
ศรัทธาจริงๆของพุทธเจ้าเนี่ยสังเกตไหมเวลาพูดถึงหลักธรรมที่เรียกกันว่าศรัทธาไว้ในหมวดธรรมไหน หมวดสุดท้ายนี่จะตบด้วยปัญญาเสมอไป พุทธเจ้าไม่เคยบอกศรัทธาแล้วก็เฉยๆนะ
ค่ะ
เช่นคุณสมบัติของชาวพุทธข้อหนึ่งเนี่ยท่านจะบอกว่าศรัทธาศีลสุตตจาคะปัญญา หมายความว่าชาวพุทธที่ดีต้องมีศรัทธาเชื่อในคุณพระรัตนตรัย
ศรัทธา ศรัทธาศีล
จากนั้นก็ศีลก็ปฏิบัติดี
ค่ะ
ศรัทธาศีลสุตตะคือใฝ่เรียนใฝ่รู้ด้วยไม่ใช่ศรัทธาอย่างเดียวไม่ใช่รักษาศีลอย่างเดียวนะ
ค่ะ
รักษาศีลอย่างเดียวก็งมงายอีกก็ต้องมีใฝ่เรียนใฝ่รู้
ค่ะ ก็คือสุตตะ
จากนั้นก็จาคะก็ต้องให้ทานแล้วไม่ใช่เห็นแก่ตัวเป็นชาวพุทธอย่าไปเห็นแก่ตัว จาคะและสุดท้ายจบที่ปัญญาอีกแล้วถ้าปัญญาไม่กำกับศรัทธาก็นำไปสู่ความงมงาย สมมติว่าศรัทธาที่ไม่มีปัญญานะกลายเป็นคลั่งไคล้
ศรัทธาที่ไม่มีปัญญาปัญญาคือรู้จักคิด
ถูกต้องศรัทธาที่ไม่รู้จักคิดก็เห็นชัดอยู่ใช่ไหมว่าต้นกล้วย
ด้วยเหตุผล ค่ะ
ปลีโผล่มากลางต้นก็ไหว้
เราควรไหว้
อย่างเมื่อหลายปีก่อนที่จังหวัดเชียงรายนะมีวัดแห่งหนึ่งแล้วพื้นแตก
ค่ะ
น้ำใสๆไหลออกมา
จากท่อ PVC
คนก็ไปตักมาตบหัวนี้ แล้วก็หายป่วยหายไข้ทั้งกันเลกันทั้งจังหวัดแห่กันไป
สุดท้าย
หลวงพ่อให้ขุด เพราะมีการอธิบายว่ามันมาจากพญานาคที่แม่น้ำกกไง
ค่ะ
มาโผล่ตรงนี้เป็นบึงพญานาคอยู่ข้างล่าง หลวงพ่อนั่นก็ให้ขุดขุดไปขุดมาท่อมันแตกอยู่กลางถนน <laughs> สายน้ำก็ซึมมาโผล่ที่กลางลานวัด แล้วเป็นยังไงไอ้คนที่เคยเอาน้ำไปตบหัวแล้วมันหาย
เร็วๆนี้นี่หนักกว่านั้นอีกที่ไปตักทานนะคะแล้วก็ปรากฏว่าไหลมาจากท่อระบายน้ำในห้องน้ำอะค่ะ <laughs> นั่นก็หายด้วยนะคะ
นี่ ก็อุปทานไงฮะ
ค่ะ
ดังนั้นศรัทธาที่ไม่ต่อด้วยปัญญาเนี่ยกลายไปเป็นอุปทานก็ได้
ค่ะ
อุปทานก็คือความงมงายหมู่นั่นเองคือไปคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะใช่พอมันเชื่อรวมกันหลายๆคนเนี่ยนะ เชื่อรวมกันหลายๆคนมันก็กลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา จริงๆมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์หรอกแต่ว่าคนส่วนใหญ่เชื่อมันก็เลย
เสริมส่ง
ต้องยอม ใช่
ช่วยกันพูด
กันพูดช่วยกันเขียนช่วยกันทำข่าวเดี๋ยวก็ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา
ค่ะ
ศรัทธาในพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องไปจบที่ปัญญาเสมอ ศรัทธาที่ไม่นำไปสู่ปัญญาอย่างกรณีเมื่อกี้นี่ศรัทธา ที่ขาดปัญญาพอมีศรัทธาปุ๊บอยากจะรักษาศีล ก็กลายเป็นศีลพัตตปรมาสคือความยึดติดถือมั่นว่าฉันมีศีลฉันดีกว่าคนอื่นนะคนอื่นไม่มีศีล เหมือนโยมคนหนึ่งแกเป็นนักมังสวิรัติ
ค่ะ
แกชวนคนอื่นกินเจไม่มีใครกินเจแกก็เลยบอกว่าพวกนี้เป็นสัตว์กินสัตว์ทั้งนั้นเลยเนี่ย ฉันนี่เป็นคนที่มีบุญ
ประนาม
ก็ไปประนามคนอื่นศีลที่รักษาไม่ใช่เพื่อความก้าวหน้าของตัวเองกลายเป็นรักษาเพื่อที่จะดูถูกดูแคลนคนอื่นเห็นไหม
ค่ะ
ศรัทธาศีลสุตะพอศีลที่ไม่มีการศึกษาประกอบแล้วเป็นยังไงล่ะรักษาศีลแล้วก็ยึดติดถือมั่นว่าเอาละแค่มีศีลก็พอละไม่ก้าวต่อไป ทางนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามีศีลยังไม่พอนะต้องเรียนรู้พอเรียนรู้มากๆ